เรื่องราวของบทเรียนชีวิตจากองคุลิมาลและพระอานนท์ นานมาแล้วมีโจรผู้โหดเหี้ยมคนหนึ่ง นามว่าองคุลิมาล ชื่อของเขาทำให้ผู้คนในแคว้นต่างหวาดกลัวจนตัวสั่น เขาคือความน่าสะพรึงกลัวที่เดินไปมา ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้เส้นทางที่เขาอยู่เลย แต่แล้วพระอานนท์ผู้เป็นพระอุปถากใกล้ชิดของพระพุทธเจ้าได้ตัดสินใจเดินทางไปในทิศทางนั้น ผู้คนมากมายที่เห็นดังนั้นก็พากันส่งเสียงร้องห้าม พวกเขาบอกว่าท่านจะไปทางนั้นไม่ได้นะ นั่นมันอันตรายถึงชีวิตเชียว ทว่าพระอานนท์ท่านกลับยังคงดำเนินไปอย่างสงบนิ่ง ความกลัวไม่ได้ปรากฏในสีหน้าของท่านเลยแม้แต่น้อย ท่านไม่มีท่าทีหวาดหวั่นต่อภัยอันตรายที่ผู้คนพากันหวาดกลัว เรื่องราวนี้สอนบทเรียนอันสำคัญยิ่งให้เรา ความกลัวคือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของผู้คนทั่วไป เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ดูน่ากลัวและอันตราย แต่ผู้ที่มีจิตใจฝึกฝนดีแล้ว มีสติและปัญญา ดังเช่นพระอานนท์ ท่านมีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ยากลำบาก โดยไม่ถูกความกลัวเข้าครอบงำจิตใจ ความสงบภายในใจคือพลังที่แท้จริงที่ทำให้เราสามารถก้าวผ่านความกลัวและอุปสรรคต่างๆไปได้ ชีวิตของเราเองก็ต้องพบเจอเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยมากมาย แต่หากใจเรามั่นคง มีสติปัญญาเป็นเครื่องนำทาง เราจะสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างสง่างาม บทเรียนจากพระอานนท์คือความกล้าหาญที่แท้จริง มาจากความสงบและสติภายในใจของเราทุกคนนั่นเอง